สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะพบกับระยาเช่นเคยเนาะ วันนี้ระยามาทำ pick a card ให้เนาะ หัวข้อของเรา คือ ความมั่นใจของคุณอยู่ในระดับไหน ที่ทุก ผู้คนที่คนอื่นมองเห็นเนาะ อ่ะ เราลองเข้าไปดูความหมายจากไพ่เนาะ ว่ามันจะตรงกับ energy ของคุณไหมเนาะเลยามาอามีไพ่สามกองให้คุณเลือกเนาะกองที่หนึ่ง เป็น The Magician เนี่ยไพ่ใบนี้เนาะ The Magician กองที่สองเป็น Strength กองที่สามคือเก้าเหรียญ ใช้สมาธิแล้วก็เลือกเอาเนาะชอบกองไหนเลือกเอาเลยเนาะ ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนสุขสมหวังเรื่องราวของความรักการงานการเงินเนาะสมหวังสมปรารถนาร่ำรวยกันทุกคนค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะเนาะโอเคนั้นเราไปเลือกกองไพ่กันเลยถ้าเลือกได้แล้วระยาขออนุญาตเก็บกองที่หนึ่ง อ่ากองที่สองกองที่สามไว้ข้างๆนี้เนาะ อ่ะมาดูเลยเนาะ ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะระยา จับไพ่ไว้แล้วก็ เรียงไพ่ไว้เรียบร้อยเนาะมาฟังความหมายจากไพ่เลยเนาะคนที่ผู้ที่เลือก The Magician เนาะ ซึ่งมันตรงกับ ไพ่ที่คุณเลือกนะ The Magician นะ คุณอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบ มีประสบการณ์ แล้วก็มีตำแหน่งที่สูงสูงมีความรู้มีความสามารถ เป็นแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่ manifest เนาะ คุณอาจจะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตผ่านชีวิตผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็มีความเก่งความ ฉลาดมีความสามารถหลายๆอย่าง แล้วก็ถ้าเป็นการงานของคุณนะ อาจจะอยู่ในตำแหน่งสูงๆเนาะความมั่นอกมั่นใจของคุณนะระยะให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลุกแนวแบบคนที่ฉลาด มีความรู้มีความสามารถ หลายๆอย่าง ถ้าเป็นการงานคุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆแล้วก็ อาจจะทำงานแบบเกี่ยวกับศาลอัยการ อะไรประมาณนั้นนะเนาะเพราะว่าไพ่ใบแรกเป็น ไพ่ just judgment คือแบบมันเป็นการตัดสินเนาะอืม การตัดสินอาจ คุณอาจจะทำงานแบบตัด อยู่ในแบบศาลคดีความสามารถแบบตัดสินคดีความให้คนอื่นให้ผู้อื่นได้อะไรประมาณนั้นนะ ถ้าไม่ ไม่ทำงานแบบนั้นก็คือแบบอาจจะอยู่ในองค์กร แต่ได้เป็นระดับแบบ ผู้นำเป็นหัวหน้าเป็น เป็นหัวหน้าทีมอะไรประมาณนั้นนะเนาะ แบบมีลูกน้องอะไรประมาณนั้นนะเออ แล้วก็ ถึงแม้คุณจะมีตำแหน่ง มียศ มีตำแหน่งแล้วก็มีความรู้มากมายแต่คุณไม่ไปตัดสินใครนะคุณจะไม่ตัดสินใครจาก แบบ เขาเรียกอะไรนะคุณจะไม่ไปตัดสินใครโดยที่ไม่มีเหตุและผล แล้วก็ไม่ไปตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกจากรูปร่างหน้าตาจากการแต่งกายภายนอก คุณ ก่อนคุณจะลงมือตัดสินหรือว่ากระทำอะไรลงไปคุณจะ ใช้เหตุและผลเพราะคุณมีความฉลาดไงเนาะ ไพ่หนึ่งดาบคือแบบ ความฉลาดเฉลียวเนาะ เออเป็นดาบคือเหตุผล เป็นตรรกะประมาณนั้นนะ แล้วก็ คุณยังเป็นคนที่แบบ เพียบพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวนะไพ่ The Empress เนาะ The Empress คือแบบ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความ abundant อยู่ในตัวมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเนาะ มีแบบ มีการงานการเงินถ้าเป็นทางโลกเรานะมีการงานการเงินอ่ามีชีวิตที่มั่นมั่นคงมีงานที่มั่นคงเงินที่มั่นคงแล้วก็ มีทรัพย์สินเงินทองมีรูปร่างหน้าตาที่สวยที่หล่อเออมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวมีความมั่นอกมั่นใจไปแบบครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ แล้วคุณยังมีเสน่ห์แบบ ความสวยความหล่อการแต่งตัวดีของคุณแบบ เออแล้วก็อาจจะมีฐานะ ดีอะไรประมาณเนี้ยมีรถขับมีอะไร มีเพียบพร้อมนะ แล้วทั้งภายในด้วยนะ ทั้งทางจิตวิญญาณของคุณก็แบบ มีความอบันดันมีความเติมเต็มมีความแบบเข้มแข็งอ่อนโยน เข้มแข็งเด็ดขาด แล้วก็มีความแบบใจดีมีเมตตาเออมีความเมตตากรุณาคนอื่นแบบประนีประนอมคนอื่นมีความรักแบบ ท่วมท้นอยู่ในตัวนะเนาะ เออ ก็คือแบบความมั่นอกมั่นใจของคุณคือแบบ ให้ให้ลุกแบบ เป็นผู้ใหญ่ แบบลุกผู้ใหญ่ มีความโตแล้วเป็นผู้นำแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วแบบ ผู้ใหญ่ที่แบบ มีแบบเพียบพร้อมน่ะ ก็คือ มองเข้าไปก็คือแบบคนอื่นมองเข้าไปหรือว่าไปเจอคุณครั้งแรกหรือว่าได้ได้คลุกคลีและได้ทำความรู้จักกับคุณคือ เขาจะสัมผัสได้เลยบอกว่า ประมาณว่า อืม คนคนนี้คือแบบ เขาแบบ ให้ลุกในแบบว่า คนที่ อยู่ในเลเวลที่สูงแล้ว คน คนที่มีระดับนะ เออ การวางตัว การพูด การกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง การท่องโลกโซเชียลของคุณ เออ คุณอาจจะเวลาจะโพสต์ลง Facebook หรือว่าโพสต์ลง แอปพลิเคชันที่คุณเล่นนะเนาะ ในออนไลน์นะ คุณอาจจะมีแบบ คนเขาสัมผัสได้แบบ ว่าคุณมีความรู้ คุณไม่ได้แบบ โพสต์ไปมั่วซั่วแล้วก็แบบ คำพูดที่คุณใส่ลงไป เออ แล้วก็ ความหมายที่คุณโพสต์ลงไปที่คุณสื่อลงไปคือแบบ มันลุกแบบ คนมีความรู้ มีความ ฉลาด เนาะ แล้วก็คุณ ให้ลุกประมาณแบบ คุณเป็นคนที่ขยัน คุณเป็นคนเดินทางนะ The Chariot เนาะ เป็นเหมือน ให้คุณไปลุย ลุยงานแบบหนักๆ คุณก็ลุยได้ ให้คุณทำงานแบบ อยู่ในร่ม อยู่ในออฟฟิศ อยู่ในแบบ อะไรที่สบายๆ ใช้สมองคุณก็ทำได้ อะไรประมาณนั้น ใช้แรงงานคุณก็ทำได้ และทุกสิ่งทุกอย่างแบบมันลงตัวแบบกลมกล่อมเนาะ และพร้อมทั้งเสน่ห์ด้วย เจ็ดถ้วย The Lover นี่ก็คือแบบ คือจะให้พูดยังไงนะ ความมั่นใจของคุณคือไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรประมาณนี้นะ คนอื่นก็รู้ คนอื่นก็สัมผัส แล้วแบบ อาจจะเป็นผลงานอะไรสักอย่างที่คุณทำลงไปเนาะ คุณอาจจะแบบบางคนก็ ไม่พูด ไม่พูดมากอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะได้ไพ่อัน ราชินีดาบก็คือแบบ ให้ลุกแบบ พูดน้อยต่อยหนักอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ ไม่พูดเยอะแต่ให้ผลงานมันแบบ การกระทำมันบอกเองอะไรประมาณนั้นเนาะ ให้ผลงานมันบอกเองก็คือแบบ นั่งอยู่สวยๆ เป็นผู้หญิงที่แบบเป็นราชินีเนาะ เป็นจักรพรรดินี เออ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นจักรพรรดิ เออ เป็น Emperor ประมาณนั้นนะเนาะ ก็คือความมั่นอกมั่นใจของคุณคือมี ระยะให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไพ่ใบแรกก็คือแบบแสดงออกมาว่า คุณสามารถตัดสินคนอื่นได้ เนาะก็เหมือนที่เลยาพูดนะ ถ้า การงานของคุณคืออาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูง ทำงานเกี่ยวกับศาล ความยุติธรรม เป็นทนาย เป็นอะไรที่แบบเป็นผู้ตัดสินคนอื่นนะประมาณนั้นนะอืม แล้วมันสอดคล้องกับไพ่ที่คุณเลือก The Magician เนี่ย ดินน้ำลมไฟเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ Manifest เนาะเขาแบบ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายผ่าน ทุกข์ผ่านสุขผ่านความ เหน็บหนาวผ่านความร้อนผ่านอะไรมา จนเขาเป็นแบบ เป็นผู้ที่แบบ ทำอะไรก็ได้แล้วนะ เป็นผู้ที่มีความรู้ เออ เป็นระดับแบบ ขงเบ้งประมาณนั้นนะเนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นเนาะ กว่าที่ คุณจะได้มา คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ย ผ่านสองดาบ ผ่านการต่อสู้ เป็นนักรบมาเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะ คนเรากว่าจะได้อะไรมาง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ คนอื่นอาจจะมองว่า เออ ก็นู่นนี่นั่น แต่เขาไม่รู้ไง เขามาเห็น ตอนที่เรา สุขสบายแล้ว ตอนที่เรามีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว ก็ประมาณนั้นก็ช่างเขาเนาะ แต่ ความมั่นอกมั่นใจของคุณคือแบบได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนาะ แบบให้เยอะมาก หักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เผื่อ เนาะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความสุขในการรับชมรับฟังเนาะ ระยะก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะ ความมั่นอกมั่นใจของคุณคือแบบ ระดับตัวพ่อตัวแม่ ความมั่นอกมั่นใจเนาะ มีทั้งความสวย ความ มั่นคง มั่งคั่งร่ำรวย มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง everything คือกลมกล่อมแบบ รวมตัว เป็นตัวคุณ เป็น The Empress ผู้ทรงเสน่ห์ เป็น Emperor ผู้หล่อประมาณนั้นเนาะ เป็นอาเจ้อาเฮียอาเสียอาเฮียประมาณนั้น โอเค สำหรับคนกองที่หนึ่งระยะก็มีมาฝากประมาณนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะระยะขอมูฟไปกองที่สองเนาะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองที่สองมาดูความหมายจากไพ่กันเลยเนาะ ดูระยะเรียงไพ่ให้คุณสิ อ่ะ ไปฟังความหมายจากไพ่กันเลยเนาะ ความมั่นใจ อันของคุณเนาะ อยู่ในระดับไหน ที่ผู้คนมองเห็น คนอื่นมองเห็นเนาะ เรามาดูกันเลยเนาะ ความหมายจากไพ่ อ่ากองที่สอง คนที่คุณเลือกไพ่ Strength เนาะ แล้วก็คุณก็ได้ Strength อีกใบหนึ่ง ก็คือแบบ ระยะให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่เลือกกองที่สอง ความมั่นใจของคุณนะ เพราะ คุณอาจจะไปเจอศึกหนัก อาจจะไปเจอบททดสอบอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะ มันต้องเกิดขึ้นในครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณแน่นอน ลุคของคุณคือแบบ ใบแรกคือแบบ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก้าเหรียญดูแลตัวเองดีมากๆ รักตัวเองมากๆ เออ แต่ไม่ใช่ว่าคุณรักตัวเองแต่คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ คุณรักตัวเองแล้วคุณน่ะเป็นคนใจดี อาจจะเป็นคนใจดี มีเมตตา เพราะคุณอาจจะ มีประสบการณ์และเป็นคนที่ขี้สงสารคนอื่น เออ ให้ลุคแบบใสๆ เหมือนแบบ เหมือนเป็นเด็กนะ มีความเป็นเด็กแบบ เนาะ อยู่กับนกกับหนู อยู่กับธรรมชาติอะไรเนี่ย แบบมองโลกในแง่ดีอะไรประมาณนั้นเนาะ ให้ลุคแบบ เออ ทำ เหมือนว่า คิดดีทำดี แล้วก็ทัศนคติดี เข้ากับคนง่าย มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนใจดี ขี้สงสารคนอื่น แล้วคุณอาจจะไปเจอคนที่ไม่หวังดีนะ เห็นคน เห็นคุณแบบ ซื่อๆใสๆ แต่เขาไม่ได้คิดว่าอยู่ข้างในนะ คุณมีความเข้มแข็งมากๆ อยู่ข้างในคือ มีความเป็นผู้นำ ถึงคุณจะเป็นผู้หญิงก็ช่างนะ คุณจะมีความเป็นผู้นำอยู่ข้างใน มีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่คุณจะไม่ก้าวร้าว คุณจะอ่อนโยน เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้เขาแบบ เขาอยู่กับสัตว์ อยู่กับสิงโตเนาะ สิงโต คนอยู่กับสิงโตได้คือ เขามี จิตใจที่มีเมตตา มีความเมตตากรุณา มีความเห็นอกเห็นใจ มีความประนีประนอม ขี้สงสารคนอื่น เนาะ ถึงแม้ว่าจะโดนทำร้าย แต่ก็ให้อภัยเสมอประมาณนั้นนะ คุณอาจจะไปผ่าน ไปเจอคนที่แบบ คิดไม่ดีกับคุณในเรื่อง เรื่องงานก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะ เห็นคุณใจดี เขาอาจจะ ฉวยโอกาส ความใจดีน่ะของคุณน่ะ เข้ามาเอาเปรียบคุณ แล้วแบบทำให้คุณแบบตกอยู่ในแบบ เนี่ย เดวิล คือแบบ คุณอาจจะไปตกหลุมพรางใครสักคน ในเรื่องการงานก็โดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง เนาะ ทำธุรกิจแล้วล้มเหลวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องความรักก็แบบ อาจจะดึงคุณเข้าไปในความรักที่แบบ เจ็บปวด สิบดาบ เดวิล อะไรเนี่ย คือแบบรักสามเศร้าเราสองสามคนอะไรก็ช่างเนาะ หรือว่าโดนหลอกให้รัก เออ อะไรประมาณนั้นอะ มัน คุณอาจจะไปตกหลุมพรางใครสักคนหนึ่งแล้วแบบ คุณอาจจะงงอยู่ในในนั้นนะสักพักหนึ่ง เนาะ แต่ผลสุดท้ายนะคุณก็เอาตัวรอดได้ แล้วก็ ออกมาจากหลุมพราง คนที่ไม่หวังดีต่อคุณนั่นนะ เนี่ย Devil สิบดาบ Devil แล้วก็ สุดท้ายคุณ move on ได้เนี่ย เพราะคุณมีความฉลาดแล้วก็มีสติปัญญาเนาะ เนี่ย คุณแก้ไขปัญหานั้น แล้วก็ตัดปัญหานั้นออกมาได้ move on ได้ เพราะคุณมีความฉลาดเนี่ย เด็กไม้ก็คือแบบ มีไอเดียแบบ เป็นผู้ที่แบบ หมั่นศึกษาหาความรู้แล้วก็ มีไอเดียมีมีความคิดสร้างสรรค์น่ะ เออ ผลสุดท้ายแล้วคุณเอาชนะ Devil แล้วก็ The Moon แปดดาบสี่ดาบนะ เออ Success หกไม้เท้าเนาะ เพราะคุณเป็นคนดีและ มีความยุติธรรม เอาก็อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า จักรวาลอาจจะเห็นและทีนี้ เขาก็เลยแบบ ให้คุณชนะนะ <laughs> สุดท้ายแล้วคุณ success เนาะ คุณออกมาจาก หลุมพราง Devil นั้นได้ ความลุ่มหลงมัวเมาหรือว่า คุณอาจจะไปหลงผิด ไปหลงเชื่อใจคนใดคนหนึ่งเนาะ คนที่ไม่หวังดีกับคุณน่ะ เขาก็อาจจะมาหลอกให้คุณแบบหลอกให้รัก หลอกให้เสียเงินเสียทอง หลอกให้ต่างๆนานาน่ะ หลอกให้คุณเจ็บปวดน่ะ เนี่ย สุดท้ายแล้วคุณ ออกมาได้ คุณแบบ จัดการปัญหานั้นได้ คุณเอาชนะกิเลส เอาชนะแบบ ใจตัวเองของคุณได้ออกมาได้นะเนาะ move on ได้แล้วก็ success ความยุติธรรมก็คือแบบคุณพ้นพ้นจากความทุกข์นั้น พ้นจากบ่วงกรรมตรงนั้นออกมาได้นอกจากสิบดาบนะ อืม แล้วคุณก็พุ่งทะยานไปข้างหน้า เพราะคุณแบบ เป็นคนลึกๆแล้ว อยู่ข้างในนะคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถมีความฉลาดมีความเป็นผู้นำมีความเข้มแข็งเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแต่ไม่ก้าวร้าวคุณเป็นคนที่แบบมีน้ำใจเนาะคุณรักตัวเอง คนที่เขามี มี potential ในการแบบ ดูแลตัวเองรักตัวเองก็คือแบบ เขามีแบบ self love self self care เขาน่ะ เนาะเขามี self อะไรไม่รู้เออระยะพูดไม่เป็น <laughs> ก็คือเขารักตัวเองนะเขาจะมีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ เขาจะมีความฉลาดเขาจะไม่เกรงกลัวต่อ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่เข้ามา เขาจะมองปัญหานั้นออกเขาจะมีความฉลาดเขาจะมีเซนส์สัมผัสเขา เขาจะมีแบบมีกลิ่นมีความฉลาดของเขานะ ถ้าเขามั่นอกมั่นใจแล้วเขาจะไม่เกรงกลัวใครเขาจะมีความกล้าหาญเออ มีแบบ ถึงเขาจะนิ่งๆถึงเขาจะทำตัวใสๆแต่ความกล้าหาญความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวเขาอยู่ข้างใน เวลาที่เจอเหตุการณ์ สถานการณ์เฉพาะหน้าหรือว่าเหตุ อุปสรรคปัญหาที่แบบมารุมเร้าเขาน่ะ เขาจะมีสติปัญญาเขาจะใช้ปัญญาตรงนั้นน่ะ ใช้ความฉลาดตรงนั้นแก้ไขปัญหาเขาออกมาได้ เนาะ เขาจะไม่กลัวใครเลย เพราะคุณมีความยุติธรรมอยู่แล้ว เดทก็คือแบบ เป็นผู้ที่แบบ ถ้าคือคุณไม่เอาก็คือไม่เอาไปเลยนะ เขาจะมีความอดทน อดทนสูงสเต็งนะ มีความเมตตาสูงแต่ คนเรามัน ความอดทนมันมีขีดจำกัดเพราะ เราไม่ใช่แบบ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่แบบคนที่เขาปลงกับชีวิตแล้วเรายังเป็นมนุษย์เรายังเป็นแบบ เรายังมีกิเลสตัณหาเนาะ มนุษย์ทุกคนยังมีกิเลส ยังมีความความลุ่มหลงความชอบยังมีแบบความยังมีกิเลสนะเออ อยู่อยู่ในตัวยังไม่พ้น ก็คือยังมีความอดทนยังมีขีดจำกัดอยู่เนาะถ้าถึง เวลาที่สเตงเขาแบบเอาจริงขึ้นมาคือ เขาตัดแบบ รักแรงเกลียดเกลียดแรงแล้วแบบเนาะ คือคือไม่เอาเลยนะ เนี่ยคุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ย คนอื่นเขามองเห็นว่าคุณผ่านอะไรเยอะแยะมากมายน่ะ เดียก็เลยให้คุณประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกองที่สองคือมีความมั่นอกมั่นใจแบบ มีความเก่งมีความสามารถมีความฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดีเอาตัวรอดเก่งประมาณนั้นเนาะพลิกแพลงปัญหาสถานการณ์ได้ดีมากๆเลยยาก็เลยขอตบมือให้เนาะ ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะความมั่นอกมั่นใจของคุณเนาะก็ประมาณนั้นเลยยามาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะคุณกองที่สองเนาะไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ ฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงก็พอใช้วิจารณญาณเนาะ อ่ะ นั้นเลยอยากขอมูฟไปกองที่สามแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกกองที่สามเนาะ มาฟังความหมายจากไพ่กันเลยเนาะ อ่ะไพ่ที่คุณเลือกเป็นเก้าเหรียญ เรามาถามความมั่นใจเนาะความมั่นอกมั่นใจของคุณที่ ผู้อื่นมองเข้ามาก็คือแบบ คุณดูดีนะ อ่าระยะให้ลุกให้ประมาณ เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ ความมั่นอกมั่นใจของคุณ ให้เท่ากับกองที่หนึ่ง คุณอาจจะ คนอื่นเขามองเข้ามาคือแบบเออ เขามีชีวิตที่ดีจังเลยอะ ประมาณนั้นนะ <laughs> ใช้ชีวิตแบบ มีอิสระ อยากไปไหนก็ไปอยากไปท่องเที่ยวเนาะ อยากไปต่างประเทศ ไปที่ไหนมาที่ไหนคุณก็สามารถไปได้ คุณอาจจะมีฐานะ การงานการเงินที่มั่นคงหรือก็เป็นคนที่มีโชคมีลาภเออแล้วคุณอาจจะ มีแฟนดีก็ได้มีแฟน support ก็ได้เจอแบบคู่รัก ที่แบบคู่ควรแล้วก็ support คุณอะไรประมาณนั้นคุณอาจจะโชคดีเนาะ อ่า มีคนรักที่ดีแล้วก็ support คุณเข้าใจคุณประมาณนั้นนะมีฐานะที่ดีก็อาจจะถ้าคุณมีคู่แล้วก็อาจจะ พากันแบบไปท่องเที่ยวเออ ไปนู่นมานี่ แบบมีฐานะมีการงานการเงินที่ดีเนาะประสบผลสำเร็จ ทั้งครอบครัวทั้งการงานการเงินอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็อาจจะแบบอาจจะได้เจอคนรักที่แบบมีศีลเสมอกันแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจรักในตัวของคุณในความเป็นคุณประมาณนั้นนะ แล้วก็คู่รักก็อาจจะมีฐานะคุณก็มีฐานะอยู่แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงผู้ชายเก้าเหรียญเนาะ แล้วคุณ คู่รักของคุณอาจจะมาส่งเสริม ให้คุณได้โชคได้ลาภยิ่งแบบพากันรวยขึ้นไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ชีวิตก็ go with the flow แบบแบบสบายๆอยากไปไหนก็ไปไปเที่ยวไหนก็ไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็การงานการเงินก็ success เออ แล้วคุณก็อาจจะไปเจอคนรักที่อยู่ทางไกลจากคุณก็ได้จากการเดินทางก็ได้เนาะ คือชีวิตที่ดีมากๆเลย กินหรูอยู่สบาย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ แล้วก็ฐานะครอบครัวคุณอาจจะ มั่งมีสีสุขเนาะมีความอุดมสมบูรณ์เออ ไม่ทุกข์ไม่เครียดอะไรเลย อาจจะ คุณอาจจะเป็นบุคคลที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายก็ได้เนาะ เนี่ย แต่ไม่ค่อยเยอะเท่ากับกองที่สอง <laughs> แค่แบบนิดๆหน่อยๆ เออ ชีวิตคนเรามันก็ ถ้าเราไม่มีความเครียดเลย ไม่มีแบบอุปสรรคเลยก็คือ มันไม่มีรสชาติเนาะ คือความมั่นใจ กองที่สามคือแบบ มาในลุคแบบ ผู้ดี มีชาติตระกูลอะไรเนี่ย <laughs> มีแบบ มีลุคแบบ เป็นให้ให้ลุคแบบใสๆ น่ารักน่ารัก ดูแพง ดูหรู ดูไฮโซเนาะ ดูสะอาดสะอ้านอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คือ คือแบบเป็นลูกคุณหนูอะไรไปให้ลูกลูกคุณหนูประมาณนั้นเนาะ ใช้ชีวิตแบบ มีความ independent แบบอยากไปไหนก็ไป ใช้ชีวิตแบบเหมือนลงมาใช้บุญ ใช้บุญเก่าอะไรประมาณนี้ ลงมาพร้อมกับช้อนเงินช้อนทอง ลงมาพร้อมกับการ การงาน การเงินความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยประมาณนี้ อยากเที่ยวก็เที่ยว อยากกินก็กิน ใช้ชีวิตแบบ ไม่มีอะไรติดขัดเลยประมาณนั้นเนาะ โอเค คนกองที่สามเลยาก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความสุขในการรับชมรับฟังเนาะ โอเค ก่อนจากกันไปเลยาขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกๆคนขอให้ทุกคนสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักการงานการเงิน และก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนา ขอให้เจอคู่แท้เจอรักแท้ให้ได้แต่งงานในปีใหม่นี้นะ ทุกคนนะร่ำๆรวยๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย